สวัสดีครับ พบเจอกันเหมือนเดิมนะครับผมกับดีเจเบส ฮิปฮอปปาร์ตี้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เป็นอาหารทางแพร่นะฮะ ขนมจีนน้ำต้มนะครับ นี่ฮะ มา นี่ครับ อันนี้ต้นหอมผักชีครับ โรยเลย โรย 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 นี่นะครับ บรรยากาศแบบธรรมชาติ ธรรมชาตินะครับผม วันนี้ก็พกถุงมือมาด้วยนะฮะ นี่ กินแบบถุงมือเลยวันนี้ แม่ง มัดก่อน มัดก่อน มัดก่อนนะครับ วันนี้ไม่ได้เอาไมค์มานะครับผม เสียงไม่ชัดเนี่ย ไม่เป็นไร มัดถุงมือเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ลุย ผสมก่อนนะครับผม ขนมจีนนะครับนี่ ขนมจีนน้ำเงี้ยว เอ้ย ไม่ใช่ ขนมจีนน้ำต้มนะฮะ ก็คล้ายๆ กับน้ำเงี้ยวนะครับ เป็นประเภทเดียวกันนะครับ นี่นะฮะ โอ้โห นี่ก็มีผักนะฮะ ดู นี่กระถิน โอ้โห กระถินกำลังงามเลยอะ ต้องจัดแล้วเนี่ย เอานะครับผม ลุยแล้ว บีบมะนาวก่อน บีบมะนาวก่อน เพิ่มความแซ่บ ต้องใส่ถุงมือกินนะครับผม เดี๋ยวเขาหาว่าสกปรกอีก นี่นะครับ เอา ลุย ขนมจีนน้ำต้ม ถินกำลังงาม กระถิน เลือด อร่อยครับ อร่อยมาก ดู อร่อยมาก ขนมจีนน้ำต้มนะครับ นี่เขาเรียกกันอะไร น้ำย้อย น้ำแย้อะไรนะ โอ้โห นี่ครับ อร่อยจริง เป็นน้ำหนามเลยนะ อร่อยมากครับ อร่อยจริง ขนมจีน ขนมจีนครึ่งกิโล อร่อยมาก อร่อยครับ ขนมเส้นนะ กิ๋นไปสักกำ งูเขียวจะใส่บ้องหูยุ่งเลยนี่ เหมาะอ่ะ ขนมจีนครึ่งโลเกลี้ยงตับ อร่อยมากครับผม สุดยอดนะครับผม ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์นะครับผม กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณครับ